จริงๆที่มันสับสนเพราะว่าเราไม่มั่นใจอะไรสักอย่าง เราไม่รู้จริงๆเลยว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา ฉะนั้นวรุตาก็เลยต้องรบกวน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านด้วยนะคะว่า สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว อุณหภูมิที่นี่นะคะ ประมาณ สิบเจ็ด องศา แล้วบ้านเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านเป็นอย่างไรกันบ้างคะ อากาศยังหนาวเหมือนกับที่นี่ไหม หรือว่าอากาศเริ่มร้อนขึ้น อ่า ก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เมื่อวานที่วรุตาไปหาหมอนะคะ แล้วก็ตรงไปที่ห้องจ่ายยาเลย แล้วก็ คนจ่ายยาก็ถามอาการว่าวรุตามีอาการอะไรบ้าง เขาเลยจัดยาตามอาการมาให้ แล้วก็พอจัดยาแล้วนั่นก็คือเราต้องจ่ายเงินใช่ไหมคะ เขาบอกว่าศูนย์บาท คือตั้งแต่วรุตามาอยู่เมืองไทยนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราขบคิดกันมานานมากว่า เราจะทำอย่างไรเกี่ยวกับการ ดูแลสุขภาพของเรา เมื่อเราเจ็บป่วยแล้วเราจะทำอย่างไร ส่วนเรื่องของแฟนเราก็ตัดสินใจแล้วให้เขาใช้ของเอกชน เพราะว่า วรุตาคิดว่ามันเป็นทางดีที่สุด เพราะว่าเขาต้องการความสะดวกสบายรวดเร็วอะไรประมาณนั้นในการรักษา ซึ่งแน่นอนค่ะ จะต้องแลกกับจำนวนเงินที่เขาจ่ายต่อปี คือบอกได้เลยนะคะ ปีละแสนที่เขาต้องจ่ายในเรื่องของการรักษาพยาบาลของเขา แต่นั่นก็หมายถึงความสะดวกสบายของวารุตาด้วย เพราะว่าเวลาเราไปเยี่ยมเขาเวลาไปอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะแบบ ดูแลเขาได้ได้ได้ดี แล้วเมื่อของแฟนผ่านไปแล้ว แล้วของวารุตาล่ะ จะตัดสินใจจะเลือกเดินทางไหน สับสนวกวนวุ่นวายมากๆสำหรับตัววารุตาเอง เพราะว่า เรามีเงินไม่ไม่เยอะ พอมีเงินไม่เยอะเราก็ต้องคิดมากหน่อย เพราะว่า เราไม่ได้ทำงานแล้ว แล้วก็พอเราไม่ทำงานแต่เงินมันคือมันต้องใช้ และเราจะใช้อย่างไรให้มัน แบบคุ้มค่าและอยู่กับเรานานที่สุด ใช้ให้ได้จนถึงวันที่เราตายอะไรประมาณนั้น แล้วเราก็ไม่รู้ว่าวันที่เราตายเมื่อไหร่ ฉะนั้น ทุกวินาทีที่เราอยู่ตอนนี้เราก็เลยต้องใช้เงินแบบระมัดระวัง รวมถึงเรื่องของการใช้เงินในการดูแลสุขภาพเราด้วย พอไปถึงเมื่อวานศูนย์บาท ก็เริ่มตกใจแล้วก็แปลกใจแล้วก็เออ มันก็เลยกลับไป เอ๊ะ เนาะไม่ได้จ่ายเงิน แต่พอหันมามองอีกทีในส่วนของตัววรุตาเอง สอบถามหลายหลายท่านนะคะ ที่อยู่แบบรอบตัวไม่รอบตัวเองว่าเขาใช้อะไรกันบ้าง เขาบอกว่าเธอใช้แบบนี้แหละ สามสิบบาทดีหมอก็ดียาก็ดี แต่ถ้าเกิดว่า เรา เอ่อยามาตรฐานทั่วไปที่เขาแบบใช้ไม่ได้ผลหมอจะแนะนำแล้วถามว่าพร้อมจ่ายไหม ถ้าเราพร้อมจ่ายหมอจะจัดการรักษาอะไรแบบ ให้ให้ให้ดีไปเลยอะไรประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เมื่อสรุปออกมาค่ารักษาแม้กระทั่งผ่าตัดสมองหรือทำ บอลลูนหัวจงหัวใจราคาก็ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเทียบกับ เอ่อ โรงพยาบาลเอกชน ซึ่งฟังจากพี่ พี่พี่สาวนะคะ ที่เขาทำกับของเอกชนด้วย เขาบอกว่า เขาจ่ายทุกปี แต่พอเขาไปเข้าโรงพยาบาล ยามเขาป่วย เขาต้องจ่ายเพิ่ม แล้วก็ต้องจ่ายเยอะมากด้วย คือสารพัดจ่ายเลยนั่นก็คือค่าแม่บ้านค่าหนังสือพิมพ์ค่าเช็ดถูพื้นค่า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 อะไรเยอะมาก เขาก็เลยบอกว่า เขาเลยไม่เอา เขาเลยยกเลิกมาใช้สามสิบบาท มันก็เลย คือ คือ คือจริงๆวารุตาสับสนมากๆ สับสนจริงๆว่า มันทางไหนเนาะอะไรอย่างเงี้ยที่จะดีสำหรับเรา ฟังจากพี่อัมพา พี่อัมพาบอกว่า เธอตอนงูกัด เธอก็ไปโรงพยาบาลเอกชนเพื่อที่จะ เอ่อ ให้เขาแบบรักษาเราได้แบบรวดเร็ว แต่สุดท้ายเขาก็ปล่อยให้นอนดูอาการ เสร็จแล้วเธอก็ย้ายจากโรงพยาบาลเอกชนมาเป็นโรงพยาบาลรัฐ แล้วเธอก็บอกว่าโรงพยาบาลรัฐดีกว่าเอกชน คุณเอมนะคะ เธอก็เหมือนกัน เธอเคยไปเอกชน แล้วก็บอกว่าเธอรู้สึกเธอไม่ค่อยประทับใจ พอเธอมาใช้บัตร สามสิบบาทโรงพยาบาลของรัฐบาล เธอรู้สึกแบบโหรู้สึกแบบดี ดีมากกับการบริการของ ของเจ้าหน้าที่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีคำแนะนำจากพี่ๆหลายหลายคนเยอะมากที่บอกว่า เดี๋ยวนี้การให้บริการของรัฐก็ก้าวหน้าก็พัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือเขาก็ทันสมัยมากขึ้น ไม่ต้องเป็นห่วงใช้ของรัฐนี่แหละ เก็บเงินไว้บางส่วนเผื่อเราฉุกเฉิน เผื่อต้องจ่ายเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ปกติธรรมดาก็ดูแลสุขภาพของเราให้ดี เพราะว่า ถึงแม้ว่าเราจะมีสวัสดิการที่ดี ความตายก็มาเยือนทุกคน แล้วก็ถึงแม้ว่า จะเข้าโรงพยาบาลเอกชน ยังไงคุณก็ต้องตาย ยังไงหมอที่อยู่ในโรงพยาบาลเอกชนก็ตาย หมอที่อยู่ในโรงพยาบาลของรัฐบาลก็ตาย ก็เลยเมื่อได้ยินคำแบบนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออ ความเจ็บไข้ได้ป่วยมันเป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับ แต่เราจะทำยังไงให้เราแบบเป็นคนที่มีสุขภาพดีได้นานๆ ก็เลยตอนนี้ก็เลยมารุตาเหมือนตัวเองอยู่ในวังวน วังวนของเอกชนทำประกันดีไหมหรือสามสิบบาท ประกันดีไหมหรือสามสิบบาท และประกันแบบไหนที่เราจะ มีเงินจ่ายเขาไปนานๆ เพราะว่า ถ้าวรุตาทำประกันวรุตาต้องจ่ายไปอีกยี่สิบปี ยี่สิบปีแล้วอ่ะ เราอ่ะจะมีกำลังเงินส่งไปถึงยี่สิบปีไหม เพราะว่ารุ่นวรุตาเกือบหกสิบปีนี้แล้ว ขั้นต่ำอย่างน้อยก็สี่ห้าหมื่นต่อปีที่ต้องจ่าย แล้วก็ ถ้าเรา ไม่ทำเรามาใช้ของรัฐบาล โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนั่นก็คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านหนองมะค่าที่วรุตาไปหาเมื่อวาน ถ้าเกิดมีอะไรฉุกเฉินเขาจะส่งไปที่โรงพยาบาลปากช่อง พอถ้าโรงพยาบาลปากช่องจัดการไม่ได้ก็จะส่งไปที่โรงพยาบาลมหาราชที่โคราช จริงๆที่มันสับสนเพราะว่าเราไม่มั่นใจอะไรสักอย่าง เราไม่รู้จริงๆเลยว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา ฉะนั้นวรุตาก็เลยต้องรบกวน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านด้วยนะคะว่า ใครมีประสบการณ์แบบไหนช่วยแนะนำวารุตาทีว่าเป็นแบบไหน อย่างไร เพื่อที่วารุตาจะได้ตัดสินใจ เอ่อ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่คาราคาซังมาตั้งแต่ปีที่แล้วย่างเข้ามาปีใหม่นี้ตัวเองก็ยังตัดสินใจไม่ได้สักที ทุกสิ่งทุกอย่างวารุตาคิดว่ามันก็เกี่ยวกับเรื่องเงินอย่างเดียวเนาะถ้าแบบเรามีเงินพร้อมเรามีเงินเยอะมากมายเราคงจะไม่ต้องคิดอะไรมากแต่ เราไม่ได้พร้อมถึงขนาดนั้นฉะนั้นมันก็เลยต้องคิดกันหน่อยคิดคนเดียวก็ไม่ไหวเพราะว่าเราอยู่ในวงแคบมากก็เลยต้องขอความ กรุณาจาก พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆท่านด้วยนะคะช่วยกรุณาวารุตาด้วยค่ะ ก็สำหรับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย